สวัสดีครับมาพบกับตาวัฒามนะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามทาง YouTube ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับที่ชื่อเดียวกันเลยนะครับว่าตาวัฒามผมฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วมีไลฟ์สดนะครับผ่านช่องทาง TikTok นะครับที่ชื่อว่าตามมิวนิกนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเวลาไลฟ์นะมันจะได้เด้งขึ้นมานะครับไลฟ์ตอนสามโมงตรงนะครับแล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเราพบกันได้สำหรับไลฟ์สดนะครับทุกลีกทุกมุมนะฮะเดี๋ยวจบที่ช่องเดียวแน่นอนนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบอ่าสำหรับนักลงทุนเองใครสนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวนะครับกลุ่มฟุตบอลที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับโอ้โหรันบอลสดตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว วี ตัวเน้นนะครับโครงการสามและสี่นะครับเราทิ้งไว้ในเฉพาะในครอบครัวเลยกับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมก็เดี๋ยวผมจะปักใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับทางเข้านะครับขออนุญาตลุยต่อเลยฟุตบอลคืนนี้ค่อนข้าง หลากหลายนะฮะเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะยุโรปนะกลับมาเตะแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างสวีดิชนะครับอ่าออสเตรเลียนะเดนมาร์กนะฮะหลายลีกเลยนะครับเอเชียนะครับเจลีกมีตอนห้าโมงด้วยนะครับวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับวันเสาร์อยู่สัปดาห์แบบนี้อ่าเหงาได้ไงนะครับวันเสาร์แบบนี้นะครับลุยกันฮะคืนนี้นะครับไปในเวลาสามทุ่มนะครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะครับเป็นทางด้านไวเล่นะครับจะเปิดวีบรีนะครับปาเคนกลาสนะครับรับการมาเยือนอย่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนสำหรับคู่นี้พบกันนะเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับก็เปิดเป็นทางด้านวิเล่นี่เปิดบ้านเสมอกับโคเปนเฮเกนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมฟอร์มนัดล่าสุดนะครับของทางเวเล่นะครับไปบุกแพ้ทางด้านอาอูด หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนโคเปนเฮเกนเองนะครับเกมที่แล้วนะครับกำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วยนะครับรอบคัดเลือกนะครับบุกไปชนะเบราบิกมาสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับโคเปนเฮเกนห้าเกมหลังสุดนะครับของเวเล่ชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับสี่เกมหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับแล้วก็เสมอไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนเองผลงานถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับทุกรายการเก็บชัยชนะรวดนะครับสามเกมติดไปแล้วนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมนะครับถ้าเปรียบเทียบฟอร์มผมมองว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยดูดีกว่านะครับตัวผู้เล่นของเวเล่หน่อยนะครับไปดูความพร้อม มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับนำโดยทางด้านเรมันโอนูก้านะครับแล้วก็ทางด้านมูซ่ายูวาล่านะครับลงบัญชาการให้กับเจ้าบ้านอย่างไวเล่นะครับส่วนทางโคเปนเฮเกนเองนะครับยึดผู้เล่นจากเกมที่แล้วที่ไปชนะทางด้านเบรบิกมานะครับพร้อมมากๆระบบ สี่ สาม สาม นำโดยรูนี่บาชี่นะครับแล้วก็ทางด้านโยแดนนะครับรับสั้นนะครับลงบัญชาการให้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนส่วนสื่อต่างประเทศนะครับคู่นี้เปิดมา ให้ทีมอย่างโคเปนเฮเกนนะครับ เป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับด้วยโมเมนตัมด้วยนะครับอ่าฟอร์มนะครับด้วยระดับทีมนะนะครับผมมองว่าทางโคเปนเฮเกนเนี่ยอ่าเหนือกว่านะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับแม้ว่าพวกเขาจะไปเยือนทางไวเล่ก็ตามแต่สถิติฟ้องทั้งนั้นเลยนะฮะว่าไวเล่นะครับไม่เคยชนะโคเปนเฮเกนเลยแม้ว่าตัวเองจะเล่นในบ้านหรือไปเยือนก็ตามสถิตินี้นะฮะเป็นทางโคเปนเฮเกนนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเวลาที่พบกันห้าเกมหลังชนะ สี่ศูนย์ ชนะ สามศูนย์ ชนะ สองศูนย์ และเกมนี้บุกไปเยือนนะครับความน่าจะเป็นนะครับผมมองว่าถ้าเบียดกันเก้าสิบนาทีแล้วผมมองว่าความจริงความคมเนี่ยมองว่ายกให้โคเปนเฮเกนนะครับส่วนตัวเลยมองความน่าจะเป็นนะครับคู่นี้ไปที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนฮะ